สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้สาวน้ำยืนมาฮอดมาถึงหน้างาน ที่จะทำการแสดงของวงสาวน้อยเพชรบันแพงมือแรงนะคะ ตามอีหลาอุ๋งอิงมาฮอดบ้าน บ้านหนองเข็งค่ะตำบลโพ้นขวาวอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษเพชรบ้านแพง <laughs> ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงหน้างานเป็นจังใดนี่แหละหน้างานค่ะ ลูกโป่ง
สาวอุบลกับมาน้ำเขาบอก
หน้างานสวัสดีค่ะหน้างานกันลูกโป
สวัสดีค่ะ เขาดูทุกวันเขาเห็น่เขาดูทุกวันเลยนะคะ
ง จ้าสวัสดีค่ะ
อัน
อยู่ทางไหนคะ
อยู่นี่ละบ้านอยู่นี่จ้า
สวัสดีค่ะบอจ้า
จ้า ดูไลฟ์ผลทุกวันเลยคิดว่าแต่โตผู้บักไงอ๋อโต
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่สุดแล้วใหญ่สุดแล้วนี่จ้า
บาดอีหลีอยู่ในอยู่ในจอผู้บักไง
จ้า ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีจ้าขอบคุณค่ะ
แม่แต่ว่างามกว่าในจอนะ สวยมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปศาลก็ดูทุกวันแล้วก็ดูไลฟ์ของคุณทุกวันแมน
แม่นบ่ค่ะจ้า
เบิ่งเตี้ยขอบตานี่แม่
ขอทีมงานขอบตาดำคือกันเลยนะคะมาหอยก็เห็นทีมงานขอบตาดำพี่น้องคะ
ขอบตาแมน ทำไมสู้ๆเหมือนกันด้วย เดี๋ยวมื้อแรกมาเจอกัน
จ้า
นี่บ้านเขาอยู่นี่เลยไปนี่เอง
มือแรง อยู่นี่บ่คะบ้านอยู่นี่
แม่นจ้ะ ค่ะ
ค่ะ นี่อยู่ใกล้ศาลแม่ฮันนี่เนาะ
จ้ะ
อยู่ห่างบ่กี่กิโลนี่เนาะ
ถ้าถ้าไปทางนี้ก็สไกลศาลแม่ฮันนี่เพราะว่าคันมาแต่เมืองก็สไกลเพราะตอนนี้ก็ความไปนี่ก็ฮอดแล้วจ้ะ
จ้ะ จ้ะ อืม จ้ะอยู่ตรงขามเลยค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้เรามื้อนี้นะเป็นเขาเอิ่นว่าอีหยังก่อนอยู่ที่แรกเขาว่าคือจังในป่านี่เด้พี่น้องเขาอยู่ตรงหน้าเด้นี่เป็นหมู่บ้านแม่นบ่
แม่นจ้ะ บอมันเป็นหมู่บ้าน แต่มันก็เป็นทงหน้าแต่มันจะมีมีหลายหมู่บ้าน
แถวนี้มีหลายหมู่บ้านอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะไปนี่ก็สิ
เป็นตะคนหลายบ่คะ
น้องเข็งน้องวาโน่นฮู
ละแวกนี้ตำบลหมู่หลายสิบหมู่บ้าน
เป็นตำบล
อ๋อเป็นตะคนหลายอยู่เนาะจ้ะเอ้า
เนี่ยออกไปนี่กะ ออกไปนี่ตรงไปนี่อ่าประมาณครึ่งกิโลกะเลี้ยวออกไปกะเลี้ยวออกไปแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงก็มาถึงศาลฮันนี่แล้ว
อืมค่ะ
ก็จะไกล
เอาพิสูจน์เบิ่งมื้อแลงนี่พี่น้องค่ะอีหลาสิซำใดสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิซำใด
แมนจ้ะแมนจ้ะ สู้ๆมาเชียร์เต็มที่นะคะ
อ่า จ้าสู้ๆค่ะสู้ๆไป
สาวน้ำยืนนี่สุดยอดนะคะ
จองจองมองนั่งแล้วบ่หามองนั่งแล้วบ่
ยัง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 
จ้ามื้อนี้บัตรเท่าใดมื้อนี้บ่ทันได้ย่างไปเบิ่ง
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะเล็กน้อยหกสิบ
120 บาทพี่น้องจ้า120บาทสาวน้ำยืนกับหุ่นเด็กหน่อยก็60บาท
ขออนุญาตตีจักบาทนึงจะเป็นสาหัสสาวน้ำยืนเบิ่งในโทรทัศน์ว่าแม่นผู้โตบักไง
อีหยัง ตาหักเข้ากับกอดจนตัวตาหักยังได้สิมาตีกัน
โอ้ยเขาเหม็นเขาบ่ทันไปอาบน้ำเดี๋ยวเขาสิมากอดไหม
พี่น้อง พี่น้องตาหักมาตีกันอ่าจะกลับไปอาบน้ำอีกอ๋อ
ให้เขาไปอาบน้ำก่อน แมนนี่บ้านอยู่ใกล้นี่เอง
จ้า จ้าจ้าจ้าเอาเอาเอา
ก็เลยมาดูก่อนว่า
มามวนสอดแจ้งเด้อค่ะ เด้อ
จะมาเบิ่งว่าถ้าเราเข้าไปเราออกมาห้องน้ำจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ไง
จ้า
จะมาดูสถาน
อืมเพิ่นมีห้องน้ำบ่ล่ะคะอ๋ออยู่โซนน่ะหนูเห็นอยู่ธรรมศาสตร์อยู่ตรงหน้าพุ่นเนาะจ้าจ้าเอามีบริการพี่น้องห้องน้ำก็ได้
โอ้สาวน้ำเย็นสู้ๆน่ารัก
สะดวกสบาย ขอบคุณหลายๆค่ะ
น่ารักมากเดี๋ยวจะมา
ขอบคุณ จ้าจ้าเอื้อยจ้าจ้าขอบไปคุณในหลายๆมองหันมาถึงหน้างานพี่น้องค่ะมื้อนี้เพิ่นว่าบัตรร้อยยี่สิบบาทว่าสั่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้เตรียมเจลแอลกอฮอล์ไว้นำอันฟื้นไข้ละค่ะทั้งนี้คือสิบ่มีแพร่เชื้อหรอก <laughs> บัตรร้อยยี่สิบเนาะค่ะมื้อแรงอ๋อจ้าจ้าอ่ะพิสูจน์กันเบิ่งพี่น้องค่ะว่า มื้อแรงนี่สิอัญะคือเก่าบ่นะคะสำหรับอิหล่าอุ๋งอิ๋งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> ขอบคุณค่ะ ตัวจริงยังสวยสวย สวยไปหมดเลย สวยไปหมดเลยนะจ้ะเดี๋ยวเบิ่งหน้างานจักหน้อยหนึ่งพี่น้องเขาจังเข้าไปข้างในเนาะเบิ่งแถวนี้ก่อนจักหน้อยหนึ่งนะคะโซนอาหารโซนแนวกินเพิ่นจะจัดไว้ข้างนอกเลยนะคะ มื้อนี้อ่าเพิ่นจัดไว้นี่เลยจ้าเฮ็ดหยังเนาะค่ะสวัสดีค่ะ ดัง โอ้เป็นคนดังด้วยเนี่ย
คนดังว่าแต่คนดัง
ไปอยู่วงใดก็ดัง ดังคือเก่า
เป็นคนดังเนาะเอ่อไปมือใดก็ดัง
ดังหมดทุกวง
จ้ะ
กี้ร้อยเอ็ด
อัน เบิ่งหามันมาหมกเรื่องนี้เนาะ
ฝากเลยเด้อเขากี้ร้อยเอ็ดไปน้ำ
เขาจี
ไปน้ำยื่นขายดีดีๆเด้
แม่นบ่คะ
ปีหนึงแล้วบ่ได้ไป
เขาจีมูน
อยู่ข้างตลาดอะ
ร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องนี่
เอ้ยเพิ่นฮู้จักอยู่ดอกคันน้ำยื่นน่ะ
เบิ่ง เพิ่นเป็นคนดัง เพิ่นเป็นคนดังค่ะ
เพราะว่าบ่ได้เติมไฟไฟแม่จ้าเที่ยเดียวจบเลย
โอ้เฮ็ดที่เดียวแล้วเลย เพิ่นเฮ็ดเพื่อจะเฮ็ดข้าวจี่พี่น้องค่ะ เพิ่นต้องเตรียมเตรียมทานไว้แบบนี้เทื่อเดียวแล้วเลย
ว่าอันพี่น้องน้ำยืนต้องจำได้เขากี้ร้อยเอ็ดที่ข้างตลาดที่ไปขายงานแฟร์ตอนนั้นสดปีที่แล้วอะ
จ้ะ จ้ะ
อยู่ข้างบขสน่ะที่มันมีจัดงาน
โอ้ค่ะฟ้าวจี้ฟ้าวจี้ถ้าว่าซั่นสิมาซิมเบิ่ง
นี่ละไปวงใดก็ดังบ่มีผิดหวัง ดังทุกวง
แม่นบ่ ดังทุกวง ดังทุกวงขอบคุณค่ะเอื้อยโอ้ยเจอกัน
สาวน้ำยืน
FC FC พี่น้องค่ะ เจอ FC เอื้อยเรา
เล่านะ
มาทัก
เขากี้เด้อจ้าเขากี้ร้อยเอ็ดเด้อ
เขาจี้ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อมองนี่
พี่น้องน้ำยืนก็ต้องรู้จัก
เพิ่นรับประกันความแซ่บแต่ว่าสาวน้ำเยินคิดฮอดมันแก้วอยู่บ้านพุ่นแล้วนี่มันหวานญี่ปุ่น เอามาใส่นี่ก็สิพอดี
ดังแล้วมาหาคนดังว่ะ
หาคนดังเออแนวกินหลายพี่น้องค่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งไปน้ำกันนี่สาวน้ำเงินย่างถอยหลัง <laughs> เดี๋ยวจะสิเข้าไปข้างในค่ะ ตอนนี้ว่าท่านเศร้าเช็คเบิ่งบรรยากาศหมองนี้ก่อนโซนอาหารจะเป็นหมองนี้เลยเพิ่นเตรียมโซนผู้ใดอยากกินหยังก็กินให้อิ่มแล้ว จังเข้าไปเนาะดีหลายเพิ่นจัดเป็นตะคนหลายเพิ่นว่า เป็นเป็นตะคนหลายหุ่นพระเอกเข้ากับเลาะ
เชิญเลยครับ ได้ยินเสียงนี้แล้ว เดิน หาเรา
เดี๋ยว
ไม้ละสามบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
ไม้ละสามบาทสามบาท
สิ
ลูกชิ้นหมูแท้ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์
พี่น้องคะ พระเอกพระเอกเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> พระเอกมากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นสวัสดีครับพระเอกหนุ่มอดดี้อันเฮาบ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเพิ่นฮ้องแต่เพลงลิขสิทธิ์ยามใดสิฮ้องเพลงบ่ติดลิขสิทธิ์เนี่ย
เดี๋ยวครับรอก่อนจักหน่อยครับ
บ่ได้บ่ได้ถ่ายคลิปยามเพิ่นแสดงฝากพี่น้องจักเทื่อพี่น้องนะคะ
ลูกชิ้นหมูอร่อยอร่อย
รูปหล่อพระเอก
มาได้อครับกินข้าวครับ
ไม้ละสาม
ฮอตดี้
พี่น้องครับ
บาท
จะมากินข้าวหรือมากิน
ไม้ละสามบาท
อ๋อมากินก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
สามบาทเท่านั้น
โอ้บอกว่าถือบอกว่าถือ
เอาหยอกเอาหยอกจ้า
พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดถึงใจ
อาตยาใส่ดีพี่น้องหน้าตาดีนำอ่า
เชิญครับ เดินผ่านไป
กินแล้วบ่แม่กินแล้วไปครับ
ค่ะพระเอกฮอตดี้
ผ่านมา
กินแล้วบ่ครับ
ได้ยินเสียงนี้แล้ว
กินแล้ว
โอ้ไอ้ายไป
แวะมาซื้อ
แต่ว่าก็รอบเด็กก็
ใส่แล้วครับ
หากันได้นะครับ
มีอีก
ขายไม่แพงครับลูกชิ้นหมูแท้
สังเกตหุ่นเลย
ลูกชิ้นหมู
สิกิ้งไว้แล้วตอนนี้
ไปน้ำหมอลำคักๆเดี๋ยวจอยเด้ครับ
บุรีรัมย์ปราศจากสารบอแรกซ์ไม้ละสามบาท
ไม่เห็นบ่ คือกิน
แม่น
ไม้
เก่งแต่ล่ะ
บ่
ละสามบาท
คือเด็กๆก็กินบ่
สามบาท
นี่ยังมาขึ้นกิน
จ่อย
เท่านั้น
แล้วก็นอนต่อบัดนี้
แม่นมันเมื่อยเนาะ
รับประกันความอร่อย
เมื่อยเหรอกินแล้วก็นอนคือว่า
ลูกชิ้นหมูแท้ลูก
แล้วก็นอน
อ่าจ้ะเอาตามสบาย
ชิ้นหมูบุรีรัมย์
ครับผม
ค่ะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
สะอาดสดใหม่ รับประกันความอร่อย
จ้า
แน่นอนครับ
อ่า พระเอกกำลังมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องค่ะ
เพียงสามบาท อย่าเพิ่งเชื่อว่าอร่อยจนกว่าคุณจะได้ลองเชิญเลยครับ
พระเอกหนุ่มฮอตดี้นะคะ บ่ได้อัดคลิปเพิ่นเพราะว่าเพลงเพิ่นมีแตลิขสิทธิ์พี่น้อง
ได้ยินเสียงนี้แล้ว เดินมาหาเรา ไม้ละสามบาท ไม้ละสามบาทสามบาท
อะ ให้เบิ่งบรรยากาศทั่วๆไป
ลูกชิ้นหมูแท้ ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์
คลิปแรก เมื่อมาถึงบ้านน้องน้องเข็งนะคะ บ้านหนองเข็งตำบลโพ้นขวาวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษเพชรบ้านแพง <laughs> ออมอมแอมแอมอยู่นี่มืออื่นกันน้องครกบักก็อยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษคือเก่าพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อยู่นี่อุ้ยมาเบิ่งหมาล่ำก็เป็นนั่น <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ บรรยากาศหน้างานบ่ท่านมีหยังเอามาฝากมาตอนบรรยากาศทั่วๆไปก่อนเด้อค่ะ พี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามที่ทักทายกัน หลายคนห่วงใยมาเป็นจังใดอาการบ่สำบาย ตอนนี้แข็งแรงมาก <laughs> เศร้าแล้วพี่น้องค่ะเศร้าแล้วเศร้าแล้วค่ะ ขอบคุณที่ห่วงใยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปใกล้จะสองแสน sub ยอดวิวกะมาเรื่อยๆคือว่าล่ะถ้าพี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> ถ้าพี่น้องเบิ่งก็มาเรื่อยๆคือว่านะคะ เอาละพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอแวบเข้าไปข้างในสังกะสีก่อน <laughs> ไปเบิ่งด้านในเนาะว่าเพิ่นอ่ามีผู้มาจับจองที่นั่งอีหยังจังใดแล้วนะคะ เดี๋ยวตามสาวน้ำยืนไปพุ่นเนาะในคลิปต่อๆไปติดตามกันนะคะ ขอบคุณในหลายๆอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มีพี่น้องทักอีกแล้ว